สวัสดีค่ะพบกับช่องกัจจันพาทัวร์วันนี้เราพามาเที่ยวปางช้างที่จังหวัดระยองที่ถนน หมายเลขเจ็ด ไปดูข้างในกัน
ก็เวลาปิดเปิดตามนี้นะครับ นี่ไงมีการบัตรค่าผ่านประตูห้าสิบบาท นี่นะครับทีมงาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีน้องน้อยด้วย
ไปชมข้างในกัน
มีการเดินไปเลยครับ นี่นะครับเราเข้ามาแล้วก็ จะมี ของชำร่วย พากันซื้อหมวกก่อนเข้ามา
หมวกช้างสาม
นี่ดูอากาศมีนา หนูพี่กัน
นี่นะคะเราก็ได้ซื้อหมวกมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามันแดดร้อนมาก อันนี้ก็จะเป็นของเล่นน้องบองนะคะ
เหรอ อืม
น้องบองก็จะมี นี่ก็คือนี่ก็คือน้องบอง หลังจากที่มาก็จะมีที่ถ่ายภาพแล้วก็มี รถรับส่ง
อืมเคลื่อนที่ด้วยเนาะ
ใช่
อืมไปเราไปรถดีกว่า ก็จะมีที่ เป็นเป็นไงบ้างข้างบนรถเย็นสบายไหมคะ
เย็นมากแต่ยังไม่ไปเลย เย็นแบบ
<laughs> อ่าก็ต้องรอสิคะ
เย็นแบบเหงื่อแตกเนี่ย
นี่ครับมีรถม้าด้วย ค่านั่งรถม้าคนละร้อยบาทนะครับ เข้ามาก็นี่ก็จะมีช้างด้วยเนี่ยเห็นไหมครับมีช้างมีสนามยิงปืน สนามยิงปืนก็จะมีฝั่งซ้ายก็จะเป็นลานแสดงช้างนะครับตอนนี้เราขึ้นรถกันหมดแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาเราไปท่อง นี่นะครับสมาชิกเรา
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
ไปแล้ว
รถวิ่งอยู่นะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วเย็นมากเย็นมาก
เย็นไหม เออ
อันนี้ก็จะเป็นสนามยิงปืนใหม่ของเราครับ ราคาไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ชุดละสองร้อย สามร้อยนะครับ
อ๋อตรงนี้สนามยิงปืนครับผม
สามร้อยห้าสิบมีครับห้าร้อยมีครับ แล้วแต่ขนาดปืนครับ ปืนจริงนะครับ ลูกค้าขอบคุณครับ
มาถึงแล้ว คิงคองตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก น่ากลัวไหม
นี่ครับเข้ามา
ใจมากจริงเหรอ
ถึงแล้ว
ใจว่า
ถึงแล้วลงได้มา
ครับใจเย็นๆครับ
การ์ด มีอะไรบ้างลูกอะไรนั่นคืออะไรลูก
เก็บนี่เลยวันนี้เราก็มาถึงที่ท่องเที่ยวแล้วข้างในนะคะ เรา ก็จะเห็นคิงคองตัวยักษ์แล้วก็แกะกับแพะอยู่ข้างในแต่เป็นรูปปั้นนะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะลูก
ฝั่งนี้ก็จะมีร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
แล้วตรงนู้นเป็นนกแก้วแต่มั้งเพราะว่ามีรูปนกแก้ว
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันนี่นะคะมีสมาชิกเยอะ
สมาชิกที่มาด้วยใช่ไหม
นู่นอีกสองคนนั้นถ่าย
นี่สมาชิกที่มาด้วย
สมาชิกอยู่ข้างในรถอีกหนึ่ง
ไปไหน
ก็จะไปไหน
ไป ไป ไปดูแกขา
แกอยู่ไหนครับ
แกะอยู่ไหน
ใจนู่น
ไปเลย
ระวังล้ม ค่อยๆเดิน ไปสิ
อะไรลูก ปู ไหนปูชี้ปูสี อ๋อนี่ลูกมันร้อนมันร้อนเนาะ
เนี่ยไปจ้ามโคก
ครับ
ตาม
ก้าปู
ปู ปะปะ
ก็นี่ครับเส้นทางมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร เดินรอบสระน้ำก็จะมีจุดชมวิวถ่ายภาพ ก็นี่มีสะพาน ร้านไม้ไผ่ แล้วก็จะมีบันได ลอยฟ้า ข้างหน้า กัดไปไหนต่อครับ กัดไปดูอะไร โอ้
ปล่อยปล่อยกัดปล่อยปล่อย
เอ๊ะเอ๊ะตัวนี้บ้าง
เออให้ให้ให้
ให้ตัวนี้มั่ง ปล่อยมือได้แล้ว
เอาให้มันดีๆ
ไปดูกัน
พี่การนกอะไรครับเนี่ย
นกแก้วค่ะ
ฮะ
นกแก้ว
ไหน อ๋อ นกแก้วเต็มเลย
เลือกไม่ก่อนโอ้ก่อน ก่อนนะ มีลมด้วย
นะครับนกก็จะมีหลายสายพันธุ์ครับนกแก้ว หลายสีมาก
ถ่ายรูปก่อนเลย เออถ่ายรูป
นกรู้สีด้วยนะ ครับ ตอนนี้เรามาให้อาหารช้างด้านหน้าก่อนที่จะออกนะ
อ่านี่นี่ตัวนี้
ยืนถ่ายรูปได้นะครับ ยืนตรงกลางนะครับ บ๊ายบาย